ก็งานครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากบันไดนะครับ ให้เป็นตัวแทนในการจัดงานชิงแชมป์ซึ่งเราจะหาตัวแทนไปแข่งที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเราก็ได้จัดเป็นปีที่ สอง แล้ว ก็ประสบความสำเร็จดีครับ ทางบันไดก็ให้การยอมรับ เพราะว่าการจัดงานของเราเนี่ยเข้ามาตรฐานที่บันไดต้องการนะครับ ก็จะมีตัวแทนเจ้าหน้าที่ของบันไดเนี่ยเขามาร่วมงานแล้วก็มาตรวจสอบ ซึ่งเขาก็ให้การยอมรับว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการจัดงานได้ทั้งสถานที่นะครับ วัฒนธรรม โรงแรมค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าเหมาะสม ก็เดี๋ยวเราจะมีงานอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะเป็นงานใหญ่อีกงานของเราเช่นกันที่จะจัดขึ้นอ๋อก็ฝากถึง fighter ทุกคนนะครับ ทั้ง ที่มาร่วมงานนะครับ ที่เคยมาเป็น fighter หรือยังไม่เคยเล่นก็ตามนะครับ อยากให้มาร่วมเล่นการ์ดเกมกับเรานะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนพร้อมของรางวัลต่างๆ มากมาย และก็อาจจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งในต่างประเทศเช่นกันครับผม